ไม่เพื่อการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรอันซาว มนรักการไฟฟ้าบ้านจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง เหนือกว่ารัก เหตุการณ์ในท้องเรื่อง เหนือกว่ารักจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามชมกันตั้งแต่ฉากแรก จนถึงฉากสุดท้ายสำหรับคืนวันนี้ กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับวัดโบสถ์ดอนพรหมและก็คณะกรรมการนะครับ เอา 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 และสำหรับฉากแรกจะพาพี่น้อง พบกับดาวร้ายพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือ กราบขอรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับ พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ น้องบูหรือว่าน้องรุ่งจรัสเนกราบครับ ทายาทของจำรูนสิทธิ์คุณปอครับพี่น้อง ก็มาร่วมแสดงกับสอนรามน้ำเพชร และติดตามไปด้วยพระเอกมนเสก พี่ชายของดาวตลกน้องเต๋า หรือว่าหลวงพี่เต๋านะครับตอนนี้ยังบวชเป็นพระอยู่นะครับพี่น้อง พร้อมด้วยคุณสายชนไม้แก้วนะครับ ซ้ายมือนี่ขวามือชุดสีน้ำเงิน น้องนายครับ น้องชายของดวงเก้าครับพี่น้อง คืนนี้พี่น้องที่สนุกครับชมด้านหน้าเวทีในท้องเรื่อง เหนือกว่ารักนะครับ
ณเมืองโรมวิสัย มีเจ้าชายสุรสี พระสอดส่อง ของ บุรี มีเนื้อที่ ใหญ่กว้าง เป็นผู้นำลำยุค เป็นประมุขของชาติเอื้ออำนวยถวยราช ด้วยสามารถทุกอย่าง
เห็น อนุชาคู่ชิด มาสถิต เห็น อนุชา คู่ ชิด มาสถิต เทียบที่ ไปขอนาง ต่างธานี ก็มีแต่ที่ ขัดขวาง
พระไทยสะท้อน นอนนึก
เสด็จพี่
หวัง จะทำศึก ชิงนาง
พระอนุชา สุรศักดิ์ ให้นึกรัก เสด็จ ให้นึกรัก พระเชษฐา เมื่อน้องอยากมี ชายา ที่ปรารถนา สรรสร้าง หวังได้ร่วมหอ รอนาง กลับถูกขัดขวาง บอกปัด เราเป็นหนอเนื้อ เชื้อกษัตริย์ใหญ่มันคิดขัดพูดขวาง เราเปรียบเสมือนเสือหนุ่ม จะตามไปอุ้ม ลูกกวาง ทำไมต้องห่วงเรื่องนี้ เสด็จพี่ต้องจัดการให้กระหม่อมฉันด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ แน่นอนน้อง
อยากนำทหาร กำลังพล เข้า ตีโกศล นคร เราอยากจะบุก ตะรุมบอล ให้มันเดือดร้อนเสียบ้าง
เอาขอบคุณเจ้าของรางวัลครับ
ชีวิตของคุณ ศักดา ก็เกิดมา เพื่อสู้
ขอบคุณนะครับ
เรื่องทางเรา เราเรียนรู้เกิดมาเพื่อสู้ ทุกอย่าง เวลานี้นักดาบ ก็มีจนนับไม่ถ้วน อีกกระทั่ง นักทว จะตั้งขบวนทางทาง จะนำทัพเข้าสมทบ ก้าวขอรบเปิดทาง
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญน้องหญิง
บังคมทั้งสามพระองค์ด้วยเพี่
พระอนุชาของพี่
เสด็จพี่
พร้อมทั้งเหล่าทหารหารของเราทุกคน น้องพี่ พี่เทพสิทธิ์ มันตอบสารกลับมา ว่าไม่ยกอุไรวรรณให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้า เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องห่วง ตราบใดที่พี่ยังมีชีวิตอยู่ พี่จะหาทางทำทุกทาง เพื่อนำอุไรวรรณมาแต่งงานกับเจ้าให้ได้
เสด็จพี่ไปค่ะ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ไปค่ะ
รางวัลด้านหน้าเวทีนะครับของใครครับ หัวหน้ากันนิดหนึ่งครับกลับขอบคุณนะครับ สำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้นะครับ ขอบคุณครับนี่ครับมอบให้ กับลุงพี่เต๋าครับเขาเป็นพี่น้องกันฝากกับพี่ชายไปครับนี่ครับ
เสด็จพี่ หม่อมฉันคิดว่าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ไปค่ะ
จะถึงมือพระเปล่ายังไม่รู้เลย
ถ้าเขาไม่ยกอุไรวรรณให้กับศรีอนุชา สตรีในเมืองเราเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะเพคะหม่อมฉันคิดว่าเลิกล้มความตั้งใจเถอะเพคะเสด็จพี่เชื่อหม่อมฉันนะเพคะ
เลิกล้มความตั้งใจอย่างนั้นเหรอ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระพี่นาง คำที่กระหม่อมท่านจะกล่าวลงไปนั้น หาได้ว่า กระหม่อมท่านจะสิ้นศรัทธาในตัวของเสด็จพี่ไม่ แต่ว่าครั้งนี้ มันเขียนสารตอบมาว่าไม่ให้อุไรวรรณเป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉัน มันยังกล้าทำได้ หากแม้ว่าวันหน้า มันคิดแข็งเมืองขึ้นเหรอพระเจ้าค่ะ มันอาจจะมาบุกปล้นเมืองของเราให้เมืองเราตกมาเป็นเมืองขึ้นก็ได้นะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
น้องพี่ เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องห่วง ความต้องการของเจ้า ก็เทียบเท่ากับความต้องการของพี่ ถ้าหากเจ้าต้องการสิ่งใด พี่นี่นะ จะเป็นคนหาให้เจ้าทุกสิ่งอย่าง ถ้าหากไม่เช่นนั้นแล้วก็ ในเมื่อไอ้เทพสิทธิ์ทำเช่นนี้ ก็ไม่จำเป็นที่พี่ต้องไว้หน้าใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นน้องพี่ สั่งให้ทหารลั่นกองรบวันนี้พี่จะยกทัพไปเมืองเทพสิทธิ์นำตัวอุไรวรรณมาแต่งงานกับเจ้าให้ได้ เตรียมตัวยกทัพเลยน้อง
เชิญเสด็จพี่พระองค์
เจ้าไม่ต้องห่วงพี่
แม่ทัพ ได้ยินแล้วใช่ไหม
ถ้าเช่นนั้นผมฉันทูลลาไปค่ะ
ไปเลยน้อง สั่งเสด็จพัน ด้วยทันใด กูจะยกทัพไทยเอ่ยไปไล่ล่าง
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ ขอพระทัยเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ เราพี่น้องสองคน ไม่อยู่ช้า รีบเดินทางมุ่งหน้าเอิงเอิงเอย ไปล่าไล่
เชิญเสด็จพี่อาพงศ์
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมพบกับ พบกับ ดาวร้ายน้องแชมป์นะครับหรือว่าเริกชัยราเชน ทายาทพระคุณราเชนเนกราบครับ กราบพระรับใช้ทุกท่านด้านหน้าเวที ครับ คืนนี้เสนอให้พี่น้องได้ชมในท้องเรื่อง เหนือ กว่ารักนะครับ
เทพทัตต้องซ่อนเขี้ยวเล็บ เป็นหลานของเทพนารี อุไรวรรณ หลานคนดีก็หวังเป็นที่ ยึดมั่นเฝ้าแอบดู ไอ เมือง มาต่อเนื่อง นานเหน็บ อุไรวรรณ หมายมันจะเก็บ เอาไว้เทพรังสรรค์ ถ้าหลานนี่เป็น เมียเจ้า จะพลอยให้เราเชิญชูเพราะเป็นอาหลาน กันอยู่ก็เหมือนกับหมู สามชั้น เทพรังสรรค์คงไม่หันไม่เถือเพราะเรา นี่ก็เนื้อ ติดมัน ให้เจ็บใจนะ ทำไมกันเล่า เรื่องร้ายๆต้องมาเกิด กับเราไอ้เทพทัตด้วย เพียงคำว่าลูกเมียน้อย พระองค์เทพประสิทธิ์ และพระเชษฐาเทพรังสรรค์ ไม่เคยมองข้าพเจ้าเทพทัตอยู่ในสายตา แม้แต่ คนที่ข้าพเจ้ารัก พระหลานหลวงอุไรวรรณ ก็ยังมีก้างขวางคอ คือไอ้ขวัญเมือง ขอบคุณมากครับ
นี่ครับขอบคุณครับเจ้าของวันที่ มอบให้ครับ อุตส่าห์พูดไปมองหาอยู่แล้วครับนี่
อ้าว
ทำไมได้เดี๋ยวบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ขอบคุณมากครับ แม้แต่คนที่ข้าพเจ้ารักพระหลานหลวงอุไรวรรณ ก็ยังไม่กล้าขวางคอคือไอ้ขวัญเมืองมันก็แอบรักอุไรวรรณเหมือนกัน ก็ดี ในเมื่อสิ่งที่กูเทพทัดอยากได้ และไม่มีใครหยิบยื่นออกมาให้ กูก็จะไขว่คว้ามาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะทางตรง หรือทางอ้อม หรือจะต้องลอบกัดเยี่ยงสุนัข ที่เศษดังตั้งใจ เออไม่อยู่ช้า เออ จะเดินทางมุ่งหน้า เออเออเออในวันนี้ เออ ไม่รีรอ
เพลงสอนรามเด็กราบลูกท่าเรือ พร้อมด้วยน้องดวงเก้า บุตรจำรองครับ
สุขพระทัยยามได้ อยู่ไกลตา
ขอบคุณครับเสียงปรบมือเลยครับพี่น้อง
หวานจริงเหลือ มากลัวใจ รักไม่จริง โอ้ปันตาเจ้า อย่าประวิง
ใจน้องยังเกรงกรี ร้ายยิ่งใจ ชา
พี่ขอ
ย
รับรองจะรักน้องจนชีพมาลาย
หวานลิ้นกินตายไม่อยากมา ทดลอ
โอ้ใจเอ่ยไม่เคยเป็นสอง
ง รักจริงหวังปองน้องต้อง ดูใจ
เอา มีดมาพี่จะพา ใจให้ดู
โอ้ยเลือดไหลพลูมองดูหน้า
ดูหรือเปล่า
เสียวใส
ให้ควันตาเจ้าพา ดูใจ
อ้วนไม้แบงค์ไม่ออกมอนิเตอร์
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ ใจร้อ
ได้โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกตอน
น ขอเตือนย้ำคำวอนวิวาก่อนนะพี่
ออกแล้วอ้วน
อ๋อได้
จ๋า
สินสอดเท่าไรโปรดได้ เอ่ยมา
สินสอดล้านห้า หามา ไวๆ
ล้านห้าหรอ
ทำไม
อุไรวรรณ
แค่นี้ให้ไม่ได้เหรอ
ให้ตอนนี้มัดจำไว้ห้าร้อยก่อนได้ไหม
โอ้โห สอนราม
ผ่อนได้หรือเปล่า
จีบผู้หญิงได้ทีไม่ลงทุนเลยนะ
นี่ครับพระเอกนางเอกคู่นี้แก่กันสิบปีครับพี่น้อง
ไหนก็พูดไป
เกินไปอ่ะ
สุขหรือไทยมาได้ อยู่ใกล้เธอ
หวานจริงเออเพอกลัวใจ รักไม่จริง
โอ้ควันตาเจ้าอย่าประวิง
ใจน้องยังเกรงกริ่ง
อิง
ร้ายยิ่งใจ ชาย
พี่ขอ รับรองจะรักน้องจนชีพมาลาย
หวานลิ้นกินตายไม่อยากมา ทดล
โอ้
อง
ใจเอ่ยไม่เคยเป็นสอง
รักจริงหวังปองน้องต้องดูใจ
เอา มีดมาพี่จะพา ใจให้ดู
เลือดไหลโพรมองดูหน้าเสียวใส
ไม่ดูละ ให้ควันตาเจ้าพา ดูใจ
มีวิธีเลือกใหม่
ไม่
อย่าได้ ใจร้อน
โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกตอน
ขอเตือนย้ำคำบอนวิวาก่อนนะพี
ขอบ่คุณครับป้าดวงเก้าครับรางวัล
จ๋า
สอเท่า
ขอบคุณค่ะ
ไร
ขอบคุณ
โปรดได้ เอ่ยมา
สินสอดล้านห้า
แน่ยังไม่ลดอีก
หามา ไวๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงานและน้องดวงเก้า
โอ้สาวเอ๋ย ช่างสวยจริงสวยกว่าหญิง ที่ได้เห็นมา เหมือนเป็นบุญหนุนนำพา ที่ได้มา เจอเจอกัน พี่อยากอยู่ใกล้ชิดชม
พร้อมด้วยน้องดวงก้าบุญจำลอง
ช่างสวยสม
กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
หรือเธอรังเกียจเกลียดฉัน จึงไม่หันมาพูดจา
ดูสิอา ช่างไม่อายคนอะไร ช่างปากกล้า แรกจะเจอคำพูดจา ช่างปากกล้า สำมือไหว พี่อย่ามาทำเจ้าชู้ น้องรู้ เล่ห์เหลี่ยมของชายดูสิช่าง ไม่อายว่ามีใคร เขาจ้องมอ
ที่รักจริงโปรดเห็นใจ
ง
ไม่เห็นมีใคร ที่ไหนหรอกน้อง
ดูสิว่ายังมาประคอง
ทำไมล่ะ
อย่าจับอย่าต้องเพราะน้องอาย
เราเรา เห็นมีแต่เรา จะอายทำไม
น้องเป็นหญิง ก็ต้องอาย
ไม่ต้องอายหรอก
เขาก็เหมือนเรา วิญญาณนะ
ขอกอดนิดยังไม่คิดอีก
อย่ามาชิด
จูบสักนิดเบาๆ
น้องอายดาวเดือน
ฉันก็เหมือนเรา
เดือนเคียงดาว
เหมือนเรารักกัน
มากอดจูบน้องทำไม
เพราะเมฆบางจัน
สองเรามารวมรักกัน
โอ้สวรรค์ท่านจงเห็นใจ ที่รักจริงโปรดเห็นใจ ไม่เห็นมีใคร ที่ไหนหรอกน้อง
ดูสิว่ายังมาประคองอย่าจับอย่าต้องเพราะน้องอาย
นอกจากไม่อายใครเขาเรา มันมีแต่เรา จะอายทำไม
น้องเป็นหญิง ก็ต้องอาย
ผู้ชมหญิงชายเขาก็ เหมือนเรา
อุ๊ยอย่านะ
ขอกอด
อย่ามาเช็ด
จูบสักนิดเบา
น้องอายดาวเดือน
ๆเขาก็เหมือนเรา
เดือนเคียงดา
ก็เหมือนเรารักกัน
ว มากอดจูบน้องทำไม
กอดไว้ เพราะเมฆบังกัน สองเรามารวมรักกัน โอ้สวรรค์ท่านคงเห็นใจ
ครับตอนนี้ มาฟังเสียงร้องก่อนสดๆครับ จากพระเอกผิวขาวนะครับนี่นางเอกก็ขาวครับนี่
อุไร วัน กับวันเมือง
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องมาจากเขตกทมนะครับ
มาพูด กันเรื่อง ความรัก
เรามา สัญญา กันเป็นหลัก ออกจากปากฉลาย
ชีวิตของพี่วันเมือง จะต่อเนื่อง รักมัน
สำหรับน้องไร วัน จะรักมัน เหมือนเอ่ย
หากใครเอาช้าง มาฉุด เราจะไม่หยุด ชะงัก
รับรางวัลจากพี่สาวด้านหน้าเวทีครับ
พายุ จะหอม ลมจะพลัก เราจะเป็นหลัก อยู่เฉย
ถึงฟ้า จะหมิ่น แผ่นดินจะแตกเราจะไม่แยก กันเลย
สัญญาแล้วนะ
โอ้ยเจ็บมันเจ็บไอ้เทพทัดเห็นแล้วมันขัด ในตา มันห่วงใย ให้สัญญาเหมือน ทำท่า จะเย้ย อุไรวัน ไอ้ขวั เมืองมันคนละเรื่องคนละชั้น ไม่ควรจะมารักกันอยู่ในขั้นเปิดเผย ไอ้ขวัญเมือง บ้านนอกมันจะมาหลอกกินกับ อุไรวรรณ เมียดับ อยู่ในสำรับ เสวยมันไร้ค่า หน้าตำหนิ รับรางวัล
เดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มากครับ
เหมือนเอา กะปิปนเนย
อุไรวรรณ
ขวัญเมือง
สร้างความไม่พอใจครับโป๊ะเอ้ครับ สอนรามรับรางวัลนี้ก่อนลูกเนี่ยตรงนี้
ขวัญเมือง
ขอเวลากันนิดนึงครับ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้อง
เจ้าพี่
ที่ติดตามมาเป็นกำลังใจนะครับ
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะเบคะ
อุไรวรรณ
มาจากเขตกทมนะครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้ขวัญเมือง นี่มึงทำอะไรอยู่มึงรู้ตัวไหม
เจ้าพี่
มึงเป็นแค่ทหาร แต่อุไรวรรณ เป็นถึงพระหลานหลวง แต่นี่มึง คิดจะมาคบกับอุไรวรรณอย่างนั้นเหรอวะ พอดี ในเมื่อมึงกล้าทำอย่างนี้แล้วก็ กูเทพทัศน์ ก็จะตัดสินใจอะไรไม่ได้ แต่กูจะนำความเรื่องนี้ กราบทูลต่อพระองค์เทพประสิทธิ์ และมึงคงรู้นะ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับมึง
เจ้าพี่ เจ้าพี่เทพทัศน์ ขอพระทัยมาก
เป็นตายอะไรก็ยอมเออ
จะ
พร้อมจะตาย
คนเมือง
เจ้าขวัญเมือง มอบให้ เออ เออ อุไรวรรณ
ถึงความผิด จะติดตัว ไม่กลัวตายจะขอสัญญา เอาไว้ เออ กับความเมือง
ไม่ต้องห่วงนะอุไรวรรณ ข้าขวัญเมืองพร้อมที่จะตายเพื่อเจ้า
ถึงทำให้ขวัญเมืองเดือดร้อนหรือเปล่า
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้องจากท้องเรื่องเหนือกว่ารัก ร้าน